ของพระมหากัจจายนะก็คือเนี่ยนะครับ ก็เนี่ย ก็เนี่ยนะครับเนี่ย ที่เก่าที่สุดก็คือ ก็คือเนี่ย นะครับเกือบ สองพัน ปีนะครับจารึกนี่ที่ผมเอามาพูดบ่อยเหลือเกินนะครับจารึกหลังพุทธรูปนี่ครับก็อักษรของสงฆ์รุ่นแรกนะครับของพระมหากัจจายนะนะครับ ทั้งสองแบบนั้นน่ะ ก็ออกเสียงเป็นแบบเดียวกันนะครับออกเสียงกะขะขะงะห้าวรรคไม่ได้ออกเสียงเป็น เป็นแบบฝ่ายอังเคิลเขานะครับหรือแบบกัมพูชาที่เขาใช้กันอยู่ในปัจจุบันเพราะฉะนั้นจะมาเคลมไม่ได้นะครับอ่า เห็นไหมล่ะครับ อ่า อ่าทีนี้จะให้ดูเขตแดนเขตแดนของฝ่ายอังเคิลเดิมเขาอยู่ตรงไหนเห็นไหมครับ อ่า อันนี้ เมื่อฝรั่งเศสมายึดเวียดนามใช่ไหมครับยึดเวียดนามเขาก็เอาส่วนของ ชวาเขาอยู่ตรงนี้ก็ชวาก็ถูกยึดไปอ่าเพราะว่าเพราะว่าชวาไปขึ้นกับเวียดนามตั้งตั้งนานแล้วครับเขาผนวกเขาผนวกเป็นเวียดนามตั้งนานแล้วครับ ตั้งแต่ยังฝรั่งเศสยังไม่เข้ามาฝรั่งเศสก็มายึดเอาส่วนนี้นะครับแล้วส่วนนี้น่ะ อ่ามันเป็นเขตเดิมของเขาเราควรจะ เอาของเรามาเหมือนเดิมนะครับก็คือเสมราชพัตบองศรีโสพลนี่เพียงที่เหลืองๆเขียวๆเนี่ยที่ติดอยู่เนี่ยมาถึงเนี่ยมาถึง อ่า มาถึงอ่าเนี่ยเนี่ยมาถึงสุดตรงนี้นะครับ อ่า นะครับ อ่า นะครับอ่าถ้าปล่อยให้เขาเข้าไปอย่างนี้เขาเอาอย่างนี้เขาเอาอย่างนี้เขาเอาอย่างนี้เราก็เดือดร้อนอยู่ตรงนี้เห็นไหมเราเดือดร้อนตอนนี้น่ะเดือดร้อนไปหมดเลยนะเนี่ยเคลมไปหมดเลยแล้ว อ่าสตางค์ในกระเป๋าของเราเขาก็สูบเอาไปหมดเลยอ่ากดผิดนิดเดียวใน ในไอ้โทรศัพท์เงินก็หายไปน่าสงสารมากครับบางคนก็สูญไปเป็นล้านแล้วได้ข่าวว่าฝ่ายเครื่องเขาสูบเป็นแสนแสนล้านนะครับนี่ส่วนที่เขาได้ไปอีกนะครับอ่า อ่ามันน่าสงสารไหมล่ะแล้วเขาจะเคลมเอาทุกอย่างเลยเขากำลัง จะอ่าเจริญใหญ่เลยนะครับมีคนไปสรรเสริญเขามีคนไปร้องเพลงสรรเสริญเขา อ่า ขอให้อังเคิลจงเจริญนั่นแหละครับเขาก็ได้ใจใหญ่เลยเคลมเอาทุกอย่างทั้ง ข่มขู่ทั้งสารพัด <laughs> อันนี้ผมจะเปิดให้ดูเห็นไหมครับฝรั่งเศสเข้ามายึดตรงนี้นะครับแล้วเขาก็มาเอาแค่ส่วนนี้เสียมราชพัตบองศรีโสพลมันก็อยู่อย่างนี้มันไม่ อ่าเราก็น่าจะขอคืนตรงนี้ถ้ามันไม่ไหวจริงๆอ่ะเขาเพื่อให้เพื่อให้เราปลอดภัยมากขึ้นนะครับส่วนบริเวณที่ ถ้าถ้าเกิดว่าเราได้คืนมันก็ไม่ได้ไม่ได้ผิดศีลธรรมนะครับอ่าเพราะเราไม่ได้ทำผิดนะครับเขามีแต่จะ อยากจะได้เราทั้งหมดเลยเคลมเอาทั้งหมดเลยนะครับอ่า เขาอาจจะไปคบกับคนนั้นคนนี้นะครับอ่า ทำให้คนเจ็ดสิบล้านเขาเดือดร้อนนะครับอ่านั่นแหละครับเดือดร้อนไม่พอ พวกเขาเองก็เข็นทำลายล้างกันเองแล้วกดขี่กันเองนะครับคนรวยก็รวยโกงอย่างเดียวนะครับอ่า อ่าแล้วก็ อยากเป็นเจ้าอารยธรรมอยากจะเป็นว่าเป็นผู้สร้างนครวัดนครธมอยากได้ชื่อว่าเป็นผู้สร้างนครหลวงมันไม่ใช่ อ่า เราขับไล่เขาออกในสมัยกรุงศรีอยุธยาน่ะเพื่อให้ไปอยู่เมืองละแวกเมืองอุดมมีชัยเมืองพนมเปญในปัจจุบันน่ะก็เพราะว่ามันไม่ใช่ที่อยู่ของเขาเขาอยู่แค่สิบเจ็ดปีเท่านั้นเองนะครับเขายึดจากพระเจ้าชัยวรมันที่เก้าแล้วครับ ก็แต่เดิมมาเขาก็ไม่เคยมายุ่งเขาก็เคยเพราะเขาไม่ไม่ใช่ผู้สร้างนะเขาเราอาจจะเป็นดองนะครับเป็นดองกับพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนะครับอ่าอ่าเนี่ย มันเป็นส่วนของสยามแล้ว ฝรั่งเศสเขารู้มาตั้งแต่เขายังไม่เข้ามายึดเขารู้ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับเขาก็เขียนแผนที่กรุงศรีอยุธยาไว้เดี๋ยวให้ดูนี่ครับ เนี่ยเขารู้มาตั้งแต่กรุงศรีอยุธยาเขาก็ไม่สามารถยึดสยามได้เขารู้ว่าบริเวณนี้ก็ เป็นประเทศสลาดบริเวณนี้ก็เป็นประเทศสลาดนะครับของลาวของอะไรนะครับเขาก็จนกระทั่งมาถึงยุครัตนโกสินทร์เขาก็ อยากมายึดนะครับเขาก็อยากมาครองนะครับอ่านั่นแหละครับเขาก็มา ยึดครองเอาดื้อๆนะครับ <laughs> โดยอาศัยอ่าโดยอาศัยเรือเรือทันสมัยแล้วก็ปืนทันสมัยมานะครับเขาก็มาแค่นั้นเองมาเอามาแต่กระสุนและการข่มขู่ด้วยความอ่านั่นแหละครับอ่า ไทยเรารู้ทันทุกอย่างแต่ว่าเราไม่เราพัฒนาอาวุธไม่ทันเขานะครับอ่าดีที่เรา อ่าสยามมีบุญนะครับในหลวง ได้ช่วยกันมาโดยตลอดนะครับอ่าเห็นไหมครับในหลวงทุกในหลวงก็สะสมมาเพราะเราเชื่อเรื่องคุณความดีนะครับ เชื่อเรื่องความ มีบุญอ่าต้องเป็นผู้มีอารยะถึงจะมีบุญถ้าไม่มีบุญ ก็ทำลายล้างกันเองนะครับจนกระทั่งกลายเป็น Killing Field นะ Killing Field <laughs> เนี่ยเขาเพิ่งเป็น Killing Field ที่โดดเด่นที่สุดในโลกนะครับนะครับยูเนสโกรับรอง Killing Field นะครับไปดูได้นะครับเขาดีใจที่เขากลายเป็น Killing Field นะครับในระดับยูเนสโกนะครับอ่า แล้วเราก็ไม่ควรจะให้ทำให้เกิดเหมือนเขานะมันไม่ใช่ทางที่เราจะจะทำนะ อ่า แล้ว Killing Field ที่เหลือ ก็มากำลังจะมาสาดใส่เราไงครับตอนนี้นะก็เราเดือดร้อนทุกอย่างเลยนะครับนั่นนะครับนั่นนะครับเพราะว่าเขาไม่ใช่ผู้มีอารยะตามที่เขาอยากจะมีนะครับอ่าเขาจะเคลมเอาทุกอย่างอักษรก็ของเขา อะไรทำทุกอย่างเนี่ยใครไปสร้างอะไรขึ้นมาเขาก็อ้าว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  มาขโมยอีกแล้วมาขโมยนครวัดรูปแบบนครวัดไปแล้วก็อ้าวสืบจริงๆแล้ว อักษรคุณก็ไม่ใช่นะครับรูปแบบความหมาย ผมก็สืบมาแล้วมันเป็นของฝ่ายเถรวาทสยามเทศเขามีพระพุทธเจ้าอยู่ข้างในการสร้าง การสร้างมันจะเป็นแบบอ่า มันจะเป็นแบบนครวัดจะสร้างเป็นแบบ อ่า เดี๋ยวหาก่อน เนี่ย นครวัดเนี่ย อ่าผมยกตัวอย่างนะครับแล้วทุกอย่างน่ะมันของฝ่ายสยามเขาสร้างเป็นเป็นหลักเลยนะครับในนครหลวงนั่นน่ะฝ่ายกัมพูชาก็แค่มาสร้างพุทธรูปแบบหลายๆพระกรนั่นแหละครับเอามาเอามาแซมนะจนเขาน้อยอกน้อยใจนะครับอ่าพอเขาได้ทีเขายึดได้ในสมัยพระเจ้าชัยวันที่เก้าเขาเข้ามาอยู่แค่สิบเจ็ดปีอยุธยาตั้งขึ้นมาก็ไปขับไล่เขาออกนะครับเพราะว่ามันเป็นเขตแดนของสยามนะครับ อ่า นี่ นะครับ อันนี้พระปรางห้ายอดก็หมายถึง อ่า สวงสวรรค์นะครับที่มีพระปรางห้ายอดก็หมายถึงพุทธเจ้าห้าองค์เพราะว่าข้างบนก็จะเป็นดอกบัวบานนะครับดอกบัวบานดอกบัวบานประคองไว้ด้วยพระจันทร์เต็มดวงนั่นแหละครับจันโทบรรโสมณีโชนะครับโชติช่วงอยู่ข้างบนนะครับอ่า อ่าแล้วกัมพูชาไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับอ่า มีแต่เวทมนต์อย่างเดียวนะครับ <laughs> มีแต่ไสยศาสตร์อย่างเดียวมันไม่ใช่นะครับอ่า แล้วก็มาบอกว่าตัวเองเป็นผู้สร้างนะครับอันนี้มันหมายถึงมหานทีสีทันดรล้อมรอบบนสวงสวรรค์แล้วยกลงมาไว้นะครับมันเป็นแนวคิดแบบนี้มันไม่ใช่ปราสาทฮินดูเพียวๆนะครับเพราะว่าที่เราเอาเทพเจ้าฮินดูเอาเทพเจ้าพราหมณ์มาใส่เพราะว่าคนมาบวชในศาสนาก็มีเชื้อสายพราหมณ์มาตั้งแต่นู่นแหละเขาก็เลยอาศัยว่าอ้าวเทพเจ้าพราหมณ์นี่ อ่า เป็นเป็นความเชื่อแบบมีตัวตนเห็นไหมครับก็อัญเชิญไว้นะครับ อัญเชิญไว้ให้ดูแล พระพุทธศาสนาก็คือให้ดูให้ดูแลพระไตรปิฎกนั่นเองเพื่อให้ไปถึง ห้าพัน ปีนะครับ เห็นไหมครับอ่าเราถึงได้มีพระอิศวรพระนารายณ์พระ อ่าวิษณุนะครับ อ่าพระอินทร์พระพรหมเห็นไหมครับเวลา อาราธนาพระสงฆ์ขึ้นเทศขึ้น สวดก็ก็จะต้องกล่าวอ่าอัญเชิญอ่าสมมุติว่าอัญเชิญ อ่าคำพูดของอ่าพระพรหมนะครับอ่าพรหมาจโลกาธิปติสหัมปติอะไรก็ว่าไปนะครับอ่าตามที่ผมเคยได้ยินได้ฟังมานะครับก็ก็เอามาอธิบายนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นฝ่ายมันไม่ใช่ของฝ่ายอังเคิลตอนนี้เขาจะเป็นอารยธรรมได้อย่างไรล่ะนะครับเขาอยากเป็นมหาอำนาจเขาก็เป็นไม่ได้อีกนะครับ อ่าแต่เขาก็เคลมเอาไปขึ้นทุกอย่างเลยเป็นของเขาหมดโดยที่ว่าไทยเราก็นั่งตาปิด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 เพราะว่าเราเขียนประวัติศาสตร์ผิดพลาดฉะนั้นเราต้องเขียนประวัติศาสตร์ใหม่แล้วจะไม่เขาจะไม่มีใครกล้ามาเคลมได้เลยเพราะว่าอารยธรรมส่วนใหญ่มันเป็นของไทยเรามันเป็นของสยามเทศนะครับและเราก็ไม่ได้มาจากที่อื่นเราอยู่กันนี่มาใครมาอยู่ก็มาเป็นไทยกับเรามาเป็นสยามกับเรานะครับต้องเข้าใจใหม่แล้วนะครับอ่านี่ผมถือโอกาสในแง่ที่ว่าเรากำลัง อ่าแก้ปัญหาเราเรากำลังมีชัยนะครับเรากำลังรบกับฝ่ายอังเคิลนะครับที่เขามาเคลมมาลุกรานเรานะครับอ่าก็เลยถือโอกาสอธิบายเรื่องนี้ว่าแม้แต่อักษรก็ไม่ใช่ของเขานะครับอ่าดูคลิปผมหลายๆคลิปเนี่ยผมไม่ได้เห็นด้วยกับอังเคิลนะครับแล้วก็ อ่านักวิชาวิชาการก็ต้องเห็นกับผมนะครับต้องเห็นว่า มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับอ่าเราต้องให้เกียรติพระมหากัจจายนะให้เกียรติพระไตรปิฎกนะครับอ่า อ่า เราต้องมองให้ถึงว่าพระมหากัจจายนะก็เป็นพราหมณ์นะครับเอามาบวชแต่ว่าการที่จะเอา เทพเจ้าพราหมณ์มาหนุนเพื่อรักษาพระไตรปิฎกช่วยกันหนุนเป็นนามธรรมที่เป็นสิ่งที่มองไม่เห็นนั่นแหละครับเป็นนามธรรมนะครับ แล้วก็เรียกเป็นเทพยดานะครับเป็นสวงสวรรค์นะครับเพื่อจะ รักษาแนวทางที่จะ ดับขันนิพพานซึ่งเป็นความดีสูงสุดในศาสนานี้เอาไว้นะครับต้องเข้าใจในบริบทนี้ด้วยครับไม่ใช่ว่า เป็นการไปแย่งปราสาทฮินดูเออมันไม่ใช่นะครับ เราไม่ได้เอาแต่ ศาสนาฮินดูมามาหนุนนะครับเราเอา เรา เอาเออ เราเอาจิตวิญญาณของคนที่มาร่วมเกิดนี่แหละครับอ่าเขาเรียกว่าผีนะครับผีเทพยดาพระกระพุงผีเทพยดาเหมือนในจารึกหลักที่หนึ่งนั่นแหละครับอ่า คือมันมีผีมีหลายระดับนะครับช่วยกันดูแลคุ้มครองศาสนานะครับไทยเราถึงอยู่ มา จนถึงปัจจุบันนะครับสืบสืบกันมาอย่างนี้นะครับ แล้วมันจะมีผลกระทบเห็นไหมครับต้องดูว่าฝ่ายอังเคิลเขามีผลผลกระทบอย่างไรนะครับ อ่า เขาต้องทุบทำลายล้างกันเองเห็นไหมครับอ่าแล้วก็ต้องเขาให้เขาดีใจไปแบบที่เขาอยากจะดีใจคือเขาได้เป็น แชมป์โลกการล้างผลาญพวกเดียวกันนะครับอ่าก็เอาไปนะครับเราขอแค่ว่าเราอ่า รักษาคุณความดีในรูปแบบของเถรวาทสยามเทศนะครับเราต้องปรับมาในแนวนี้เราเราต้องไม่หลงนะครับไม่หลงไปกับฝ่ายอังเคิลนะครับอ่าไม่ใช่ฝ่ายอังเคิลจงเจริญแล้วก็ไป สรรเสริญเขาไปเขาว่ายังไงไปยังไงก็ให้เขาหมดอย่างนี้ไม่ได้นะครับ <laughs> อ่านี่แหละครับผมเดี๋ยวเอามาให้ดูนะครับอ่า อ่าเห็นไหมครับ อ่าเราต้องเอาแบบนี้มาคืนนะครับเนี่ยทะเลสาบก็ครึ่งหนึ่งนะครับคนละครึ่งนะอ่าเนี่ย ไอ้อย่างนี้ไป ก็ ให้ลงมาอย่างนี้นะครับอ่ายังยังไม่ได้เลยก็ขอเราที่เดิมเพราะว่า เรา เสียเปรียบมานานแล้วทำผิดต่อเรามามากแล้วนะครับเราต้องการเราไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้เอาเปรียบอะไรกัมพูชาเขา อยู่อยู่แบบนี้ถ้าว่าไม่ดีขึ้นเลยก็ก็ช่างเขาแต่ว่าเราต้องขอพื้นที่เดิมนะมันถึงจะถูกนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เขาเข้าไปลุกลานบริเวณนี้ แล้วก็เอากระสุนสาดเข้าไปในนี้ <laughs> ล้มตายกันระเนนาดอย่างที่เห็นนั่นแหละครับอ่า นั่นแหละครับอ่า อ่า อ่าผมจะให้ดูอีกอ่าอยู่ตรงไหนอ้าวอ่าเห็นนะครับ อ่าประมาณนี้ครับท่านที่ว่า อ่าตอนนี้เรากำลัง การรบเรากำลังได้เปรียบนะครับผมเอาเรื่องนี้มาคุยก็ ให้ดูหลักฐานผมไม่ได้เอาเรื่อง หลักฐานที่มันไม่จริงมาอธิบายนะครับต้องมีหลักฐานที่เป็นจริงอ้างอิงได้นะครับไม่ใช่ข้างๆคูๆแบบอังเคิลนะครับ อ่าอะไรก็ของเขาหมดแล้วก็นักวิชาการส่วนหนึ่งก็จะไปอวยให้เขา มันก็ไม่ได้นะครับแม้แต่จะหักเหไปมันก็จะเป็นการต่อสู้กับฝ่ายของพระมหากัจจายนะหรือฝ่ายสงฆ์รุ่นแรกนะครับหรือฝ่ายสงฆ์ที่สืบสืบทอดกันมานะครับมันจะมี ฝ่าย นามธรรมนะครับไม่ใช่ว่ามีแต่ตัวตนนะครับฝ่ายนามธรรมที่ยังไม่ได้เกิดก็มีนะครับเราเชื่อของเราอย่างนี้แล้วเราก็ทำดีของเราอย่างนี้ต้องเกรงใจฝ่ายนามธรรมด้วยนะครับ